เอ่อ คนที่ว่า คนที่ยังมีความเชื่อถือเทวนิยมทั้งหลาย ถือพวก ทั้งเบิดนั่นแหละคำว่าเทวนิยม ผีสางนางไม้เทวดาอินทร์พรหมต้นไม้และภูเขา และพิธีกรรมต่างๆในการแก้สะเดาะเคราะห์นั่นนี่แล้วก็คิดว่ามีผู้อื่น มาเสกดลบันดาลให้เจ้าของพ้นสุขหรือมีทุกข์อย่างนั้นนี่เนี่ยคนที่ ลักษณะนี้นะบ่ว่าเจ้าสิทำกรรมอกุศลกรรมอิหยังไว้ก็ช่าง ได้รับเบิดทุกเศษส่วน จักบ่ล่ะ คนที่ยังถือผีฟ้าผีแถนมีการล่ำมีการบวงสรวงสะเดาะเคราะห์แก้นั่นหรือ ทำพิธีโดยการถวายของบูชายัญอย่างต่างๆ ที่ยังมีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้อยู่เชื่อไปตามนั้นอยู่นั่นน่ะ พวกนี้สิทำบาปทำกรรมอิหยังก็แล้วแต่ เจ้าเคยสอนหวกไว้ขาหวกไว้เท่าใดเจ้าเคยฆ่ากบเท่าใดฆ่าปูฆ่าปลาเท่าใด เจ้าเคยลักหยังไว้เจ้าก็เฮ็ดหยังไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าได้ชดใช้ทั้งเบิด ทั้งเบิดเลย บ่มีเศษบ่มีเหลือ เจ้าเคยฆ่าเห็บฆ่าเหาฆ่ามัด น้ำหมูน้ำหมาก็แล้วแต่ เออ เจ้าเคยเฮ็ดหยังไว้เจ้าสิได้รับเบิดทุกเศษส่วน อย่าลืมตอนหำงัวตอนหำหมูหำควายแม่นเบิด อย่าลืมเด้ เออ <coughs> นี่คือคืออยู่ในมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด เห็น เห็นว่าโลกนี้มีผู้สร้าง เห็นว่าสุขและทุกข์มีผู้ดลบันดาลให้มีผู้เสกให้เห็นว่าความเจ็บไข้ได้ป่วย มีผู้เฮ็ดให้เป็นมีผู้อื่นเฮ็ดให้ นี่เรียกว่าพวก เทวนิยม พวกนี้ <coughs> ว่า ยังเข้าใจว่า มีผู้อื่นเฮ็ดให้นั่นแหละ นั่นแหละจังว่า เฮ็ดหยังไว้ก็สร้างเจ้าฆ่าเหาฆ่ามัด ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าปูฆ่าปลาเฮ็ดจังไว้ไล่รับเบิดทุกเศษส่วนเบิดทุกอย่างเลยเด้ เออ แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เด้พวกนี้ นี่คือสิเว้าไปตามประเภทมิจฉาทิฏฐินะ มีความเห็นลักษณะนั้น <coughs> ขอร้องอ้อนวอนนั่นนี่ <coughs> คนพวกนี้สิให้ทานเป็นอยู่บ่ ให้เป็นแต่ว่าให้เนี่ยจะต้องมีสิ่งที่แลก เวลาให้ทานหรือช่วยเหลือบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง ต้องมีของแลกเปลี่ยน จังจังให้จังซอยซอยนี่มีหวังผลประโยชน์เด้จังซอย คนพวกนี้นี่คือเฮาสิเว้าเรื่องมิจฉาเต็มๆเลยเด้ แม้นสิเกิดอยู่ในศาสนาพุทธก็ช่าง คือในสำเนาทะเบียนบ้านว่าศาสนาพุทธก็ช่างมันบ่ได้เกี่ยวกับคำว่ามันบ่เกี่ยวกับตัวหนังสือเด้ มันบ่เกี่ยวกับหลักฐานพยานทางนี้เด้มันเกี่ยวกับใจเฮาล้วนๆเด้ นี่เว้าถึงพวกมิจฉาเด้อ <coughs> หาอยู่หากินมุ่งหวังเอา มุ่งหวังได้ เฉพาะตัวเองอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับไผ บ่มีความเมตตาสงสารกันแล้วกันพวกนี้ ไถนาไป มีปลาแล่นมาหยุดไว้แล่นคุบเอาปลาหักคอไว้จังซี่เอาของใส่น้ำหลังน้ำแอวไป เออถุงเที่ยวใส่น้ำนั่นไป หาสอนหวกพวกผู้หญิงก็เลย เออ ขากบขาเขียดขาปูขาปลา เออพวกนี้สิคำว่าเมตตาสงสารบ่มีเด้ เป็น เอาตามความเป็นจริงโลดเด้อบ่มีกันแล้วกัน นั่นแหละ คือสิเห็นแก่ตัวอย่างเดียวพวกนี้เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้อย่างเดียว หรือว่า เหลียวเบิ่งเฮาเหลียวเบิ่งเป็นคือคนมีน้ำใจ คือว่าคนผู้นี้ ว่าอย่างดีที่สุดทั้งโลกนี่ เอ่อ บ่ไปลักไปปล้นไปจี้ไปฆ่าไผดอก หาอยู่หากินแบบ สุจริตโลกรู้จักบ่ สุจริตแบบโลกโลกนะ คือว่าไปอั่นไปตึกแหไปหาปลาได้มาหลาย อาจจะแบ่งปันให้พี่น้องอยู่ รู้จักบ่ล่ะ แบ่งปันอยู่พี่น้องแบ่งหวกให้อยู่พวกสอนหวกแบ่งหอยให้อยู่พวกไปหาขัวหอย งมหอยซอย สอนกุ้ง ได้แบ่งอันซั้นจั่งซี้ ก็คือมันก็มีความหวังคือในผลประโยชน์นะ ที่ที่ให้ สิให้ทานหรือแบ่งปันทั้งหลายแหล่นี่โดยความบริสุทธิ์ใจโดยบ่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนนี่บ่มีพวกนี้สิเป็นจั่งซี้ แล้วก็เห็นสัตว์ทั้งหลายนี่ บ่ได้เข้าใจว่าเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายในโลกเด้ ได้ตั๊กแตนเด็ดขาตั๊กแตนดึงแข้งดึงขาได้อีปูดึงกล้ามใหญ่มันออกอย่ามันหนีบเจ้าของคือย่านเจ็บแต่เจ้าของเองผู้อื่นบ่เจ็บ จังซั่นได้กบได้เขียดก็หักแข้งหักขาได้ปูได้ปลาก็หักคอหักงาม เออ หลายอย่าง <coughs> เห็นสัตว์ทั้งหลายนี่เป็นอาหาร นี่เป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็เห็นเป็นที่ ทาสรับใช้เจ้าของเองบ่ได้มีความเมตตาอิหยังบ่รู้จักคำว่าเมตตาบ่จัก คือเฮาเห็นมาบางคนเอาตะกี้มันใส่งัวใส่ควายไถนาเนาะ ไถ ไปแล้วเอามาฆ่ากินเด้บัดเฮ็ดนาแล้วตกพูดใส่ข้าวเขียวจังซี่นะบ้านนอกเฮา ตกพูดใส่ข้าวเขียวเก็บเงินเข้าขึ้นเหล้าจังซี่นะ เนี่ยมีเด้แม่นว่าบ่มีเด้ เออ ไถนาจนว่าเบิดสุดท้ายแล้วเอามันเรียบร้อยแล้วฆ่าพร้อมเลยก็มี พวกนี้สิได้รับกรรมเบิดทุกเศษส่วนเด้อ ทั้งเบิดเลย <coughs> ถ้าเวลาอันสิว่าทำบุญทำทานเกี่ยวกับในพุทธศาสนาแท้ๆการปฏิบัติธรรมแท้ๆบ่ได้สนใจ แถมซ้ำสิมีการเว้า ดูถูกเหยียดหยามไปในทางลบหลู่ไปในทางที่บ่เชื่อแล้วก็โน้มน้าวให้ผู้อื่น บ่เห็นตามบ่เห็นด้วยนำ เป็นจังซั่น บ่บ่ให้เข้ามาใน ความสวดมนต์ภาวนาหยังสิบ่มี นะ คิดเบิ่งตามความเป็นจริงโลดเด้อพวกเฮาแต่ละคน เออข้าวเขียวมาแน่ก็เฮาก็หาใส่เบ็ดน้ำเริ่มจะขอนเฮาก็ใส่เบ็ดกบ จังซี่แหละ เปิดข้างคันนาเอากบเอาเขียดไปหาอยู่หากินเด้นะ เออ ก็ชีวิตจริงพวกเฮาเป็นจังซี่เอ้ย นั่นแหละ ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นเด็กน้อยมากก็สร้างได้บัดพวกผู้ชายก็ยิ่งขี้โกะ เอาบังกำโพกใส่ปากขี้ขี้ขันขากจูดหัวตบมือดีใจ นี่เห็นบ่เป็นของเล่นเด้ เออนั่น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 ดีใจยังสั่นจังซี่จับมา นั่นแหละจังสั่นเห็นงูก็ไล่ฆ่าว่าแต่มันเป็นศัตรูว่าแต่มันไม่ผิดลายเป็นสัตว์ลาย เออตัวเองนี่ลายยิ่งกว่าสัตว์อีกเออก่อนที่ตัวเอง ลายยิ่งมันลงนรก สัตว์ตัวนั้นก็ก็เป็นคนคือกันล่ะตะกี้ก็เลยก็แบบนี้แหละ จึงบอกว่าคนทั้งหลายทั้งเหล่านี้นั่นน่ะสิเวียนว่ายตายเกิดมาฆ่ากันไปฆ่ากันมาเด้ เจ้าฆ่าให้ตัวหนึ่งก็สร้างเจ้าก็เป็นให้ตัวหนึ่งเจ้าฆ่าเท่าใดล้านโตเจ้าก็เป็นล้านโตเด้อ เออเพราะว่าคือจักคำว่ามิจฉาบ่เว้าเรื่องมิจฉาเด้นี่ เออเว้าเว้าเรื่องความเห็นที่เห็นแก่ตัวแล้วเอิ้นมิจฉา มิจฉาทิฏฐิเป็นความเห็นแก่ตัวเด้ เห็นแก่โตเห็นแก่ได้เห็นแก่มีเห็นแก่ดีแต่เพียงผู้เดียว เออเป็นจั่งซั้นเป็นแน่นอนอยู่แล้ว เออ นั่นแหละจังว่า นานๆสิมีพุทธศาสนาเกิดขึ้นที่หนึ่ง กว่าสิพระพุทธเจ้าสิอุบัติขึ้นแต่ละครั้งแต่ละครั้งโอ้มันยากคือหยังนี่เด้ เออ ยากมันบ่แม่นของง่ายเด้ เออที่ที่สิได้ยินได้ฟังแนวจังซี่ เฮาเกิดในยุคที่บ่มีพุทธเจ้าเฮาก็เป็นแบบนี้เด้ เออนรกมันก็มีอยู่ของมันสวรรค์มันก็มีอยู่ของมันเด้พรหมโลกมันก็มีอยู่ของมันมันมีอยู่จังซั่นแต่ว่ามันบ่มีผู้ใดนำความจริงอันนี้มาแจกมาแจง มาบอกแนวทางให้พวกเฮาปฏิบัตินะ แต่ว่ามันยากเด้อ ตั้งแต่เริ่มต้นกำเนิดของโลกโดยอคัญญสูตรจังซี่ไหลมานี่กว่าพระพุทธเจ้าสิเป็นพระพุทธเจ้าได้ ไหม พวกเฮานี่เกิดมานี่เดี๋ยวก็เป็นปลา เดี๋ยวก็ไปกินกันเองปลาใหญ่กินปลาน้อย จังซี่ พวกคนก็หากินปลาหากินสัตว์หากินกุ้งหากินหอย บางทีเฮาก็ไปเกิดเป็นเสือเหลืองเสือโคร่งเสือดาวเสือดำเป็นหมี ก็กินกันไปกินกันมาเด้ เออเป็นไก่เป็นงูเป็นหยังเอาจังซี่นี่แน่ เฮาได้รับทุกเศษส่วนเด้ นั่นแหละ โลกกำเนิดมายาวมาเท่าใดอสงไขย มีพุทธเจ้าอุบัติขึ้นอันหนึ่ง เบิ่งดุนน้อยหน่อย บ่ซั่นสิว่าในพุทธศาสนาที่สอนให้พ้นออกจากกรรมตัวนี้ได้นะ เฮาเปรียบเทียบคือปลายเข็มจิ้มท้องฟ้านะ บ่ผิดเด้นี่ก็เลย ดุจดังว่าปลายเข็มจิ้มเข้ากับท้องฟ้ามีเท่านั้นละมองนั่นละป้องนั่นละเด้อสูสูจากพ้นจากกรรมใดนี่แหม แต่ว่าความจากพ้นจากกรรมใดบัดนี้ เออเฮาต้องน้อมจิตเข้ามาฟังธรรมพระพุทธเจ้าเท่านั้น แล้วก็ละออกให้เบิดไอ้โดยความเชื่อว่ามีเทพเจ้าดลบันดาล เสือผีสางนางไม้เทวดา ต้องปลอดและบริสุทธิ์ มีเฉพาะคำสอนพุทธเจ้าเท่านั้นนังสินา เออ แล้วก็คำสอนพระเจ้าแล้วก็เห็นตามเป็นจริงเท่านี้นี่เอิ้นว่าธรรม มีพุทธมีธรรมมีสงฆ์สงฆ์ก็ต้อง รู้จักพึ่งตัวเองเชื่อตัวเอง ตามความจริงเด้จากบ่ล่ะ สงฆ์คือเจ้าของเองนั่นแหละเด้อ ไม่แม่นอย่างอื่นดอกอันนี้เป็นสมมุติสงฆ์ ที่เขาพึ่งตนเองแล้วเขาเลยนำ